เครียดได้นี่พ่อ โอ้ โอ้ ดูดูเห็นพ่อควานนะคะ ดูเห็นพ่อควานนะคะ ดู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 เห็นพ่อควาน พี่วาดเห็นพ่อควาน <laughs> ถามถามไปไหนมา ไปไหนมา ดูนะคะ พี่วาดเห็นพ่อควาน <laughs> อาปากใส่กัน <laughs> ดูนะคะ ดูดูพี่วาดนะคะ <laughs> คักเนาะเพิ่นเนาะ ดูงอนนะงอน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  <laughs> โอ้เอาเอาเอา งอนนะคะ ไม่ใช่อาการดีใจอาการงอนนะคะ งอนงอนงอน อือไปไหนมา ไปไหนมา พ่อไปไหนมา พ่อไปไหนมา เออดูเขาอ้าปากถาม